อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน
อนุโมทนา
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าตระกูล ที่ใกล้ชิดในพระพุทธศาสนา ถือว่า มีบุญอันกระทำไว้ในการก่อน ภาษาพระ เรียกว่าบุพเพคตะบุญญาตา เป็นผู้มีบุญอันกระทำไว้ในการก่อน น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนากับโครงการอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ได้รับความกรุณาเสมอเสมอเติมเต็มในทุกอย่าง จาก สกุลสุรวีรธรรม สกุลสุรวีรธรรมมันเป็นสกุลใกล้ชิด วัดไตรมิตรวิทยารามตั้งแต่วัดสามจีโน้น ผูกพันกับวัด เพราะติดกับบ้าน ผูกพันกับวัดเพราะใกล้ชิดกับเจ้าพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี เลื่อมใสนับถือและศรัทธา เลยมีความผูกพันกับพระสงฆ์ภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม ตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี ท่านเจ้าคุณพระสุนทรคุณธาดา ท่าน พระอาจารย์พระครูธรรมธรพร้อม ท่านอาจารย์พิสิทธิ์ท่านอาจารย์พระมหาพยุงถาวรธรรมโม ท่านอาจารย์พระมหามโนชยาวนานโดยประการทั้งปวง ยิ่งไปกว่านั้นเคารพนับถือในท่าน เจ้าคุณพระนิคมมุนี ตั้งแต่ สมัยยังเป็นวัดสามจีน ณ ปัจจุบันนี้ก็มีความผูกพัน ขาดเหลืออะไรก็ตามแต่เติมเต็มเสมอ เหมือนกับแกงหม้อหนึ่ง ขาดพริกขาดน้ำปลา ขาดมะนาวก็เติมเต็มในสิ่งต่างๆนี้ ด้วยความรักในพระศาสนา ด้วยความผูกพันใน คณะสงฆ์วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นเจ้าภาพเสมอ บุญกุศลที่ ครอบครัวหรือตระกูลสุรวีรธรรม ที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดพระศาสนานั้นถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล หากว่าพระเถรานุเถระ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี มีท่านอาจารย์พระครูธรรมธรพร้อม มีท่านอาจารย์พระมหาพยุงถาวรธรรมโม ท่านอาจารย์พระมหาเนียม ท่านเจ้าคุณพระอุดมคุณาภรณ์ รับทราบ ว่า สกุลสุรวีรธรรมที่เข้าวัดมาตั้งแต่ยาวนาน ณ ปัจจุบันนี้ เป็นผู้ที่มีความเคารพในเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เสมอมา ขอบุญดังกล่าวนี้ จงมาเกิดเป็นวิบากสมบัติ นั่นก็คือว่าให้เขาเพียบพร้อม ถึงด้วยรูปสมบัติ ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติ สง่างาม เรียบร้อย ดูดี เป็นที่เคารพรัก และนับถือ พร้อมทั้ง เป็นผู้มีใจใสบริสุทธิ์เบิกบานเสมอ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง ขอครอบครัวสุรวีรธรรม สุขกาย สบายใจตลอดกาลเป็นนิจเทิน